สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนวันนี้นะมาดูงาน บ่วงผีเสื้อนะครับจะมี2สีให้เลือกนะครับผมจะมี2สีนะครับสำหรับของที่ร้านผมนะฮะลูกค้าเดี๋ยวเรามาชมแต่ละชุดกันเลยนะครับผมงาน นะขนาดที่ผมใช้ในการทำอุปกรณ์นี้นะเท่ากันนะครับผม เป็นอุปกรณ์ เหมือนกันนะแค่ต่างกันที่สีนะครับผม นี่งานสีดำทั้งชุดนะครับเป็นงานสีดำทั้งชุดเลยนะครับทุกคน นะ หลักยาว7นิ้วทุกคนหลักยาว7นิ้วเป็นงานหลักสเตนเลสนะครับผม ห่วงที่ใช้เป็นห่วงตัวเอสทองเหลืองนะครับห่วงตัวเอสทองเหลืองนะครับผม เป็นงาน N เบอร์80นะครับต่อด้วยสาย PE นะต่อด้วยสาย PE ทุกบ่วงต่อด้วยสาย PE นะครับ งานผลักเป็นงานผลักแบบเกลียวนะครับเป็นงานผลักแบบเกลียวนะ โอเคสำหรับเส้นนี้ก็อยู่เป็นงาน ชุด21หลัก42บ่วงยาวประมาณ4เมตรนะครับนี่เป็นงานสีดำทั้งชุดนะครับทุกคน N สีดำนะครับ โอเคงานผลักสีดำนะครับผม PE ก็เป็น PE สีดำนะครับผม เรียบร้อยนะครับสำหรับเซตนี้นะครับเราไปดูการเซตของบ่วงผีเสื้อแบบสีน้ำตาลทั้งชุดต่อนะครับผม นี่เป็นงานสีน้ำตาลทั้งชุดนะทุกคนนะ ความยาวของหลักเท่ากันนะครับ7นิ้วนะครับผมนะ ห่วงก็เป็นห่วงตัว S นะครับผมทองเหลืองนะครับห่วงตัว S ทองเหลืองนะครับผม งาน N นะครับเป็นงาน N เบอร์80ต่อด้วยสาย PE มีตัวล็อกพร้อมนะครับผม นะจะมีรางเก็บพร้อมทั้งสองข้างเลยให้นะครับผมนี่เป็นงานเซตสีน้ำตาลสีใบไม้แห้งทั้งชุดนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจแบบไหนก็ให้ติดต่อมาสอบถามกันได้นะครับ วิธีการสั่งซื้อง่ายๆนะลูกค้าเพียงแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อของลูกค้าแล้วก็ส่ง แจ้งมาที่ร้านผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อของที่ร้านผมไว้ใต้คลิปนะครับลูกค้าโทรมาแล้วก็จะสั่งก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อมาเลยนะครับผมนะใครที่ไม่มีไลน์ก็สามารถสั่งได้เลยนะครับผม นะเพียงมีชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อของลูกค้านะครับผม ผมจัดส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับผมจัดส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะครับทุกคนนะครับของมีพร้อมส่งนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมวันนี้ผมลากันเพียงเท่านี้นะครับทุกคน นะครับผมสนใจทักมาได้เลยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะสวัสดีครับ